เด็กวัดแก้วครับวันนี้ก็มีพ่อท่านฮกนะครับเนื้อมวลสารนะครับผม ติดชัดๆคมชัดนะครับให้ดูครับผมนะลองส่องกล้องเลยนะครับ นี่รุ่น5ครับรุ่น5เนื้อมวลนะครับดูมวลสารอย่างละเอียดชัดนะครับดูเท้าดูบัวนะครับผมนี่ นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับ หลังมันสวยมากนะครับยันไม่มีล้มตัวนะครับยันไม่ล้มสักตัวนะครับดู ยันชัดนะครับนูนชัดเจนเลยยันชัดเจนนะครับนี่ นะครับ รุ่น5นะครับพ่อฮกวัดท่าข้ามรุ่น5นะครับ พ่อท่านฮกวัดท่าข้ามรุ่น5นะครับดูเนื้อมวลสารครับ จัดจ้านจริงครับเนื้อสวยมากครับนี่ มีตานะครับมีจมูกนะครับนี่ แล้วยันก็สวยมากเลยครับดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูยันนะครับ ยันติดทุกตัวครับติดทุกตัวนะครับสวยเลยนะฮะ เนี่ยอย่างนี้พระฟอร์มอย่างนี้นะครับเป็นพระมีราคานะครับมีราคาค่อนข้างดีเลยแหละนะครับพระนิยมครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยครับเดี๋ยวผมจะหาพระใหม่ๆมา ให้ทุกคนได้ชมกันครับผมสวัสดีครับ